Everybody, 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 ask me how I know. I smiled at them and said.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง DiaLY นะคะ แล้วก็วันนี้เรามีเมนูตำไหลบัวปูม้านะคะ ไม่ใส่ปลาร้าก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เป็นการกินครั้งแรกนะคะ ก็เป็นการกินตำไหลบัวครั้งแรกนะคะ ก็เห็นในเมนูอ่ะก็เลยลองสั่งมาดูนะคะ ไม่เคยกินเลยนะ ก็ขอกินน้ำก่อน มีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่ลี่ ASMR หน่อยค่ะ ASMR ก็คือว่า พี่เต้มันยังไม่สั่งไมค์พี่ลี่เลยอะพี่ลี่ขอไปนานมากเลยมันก็ยังไม่สั่งไงพี่ลี่ คำแรกนะคะ ไหลบัวกุ้งสด ไอ้ไหลบัวปูม้า อร่อยมาก แซ่บมากอะ ไหลบัว อุ้ยล่วง ไหลบัวเนี้ยมันก็คือสายบัวใช่ไหม น่าจะเป็นอันเดียวกันนะ ก็ได้ปูม้ามา ได้ปูม้ามา น่าจะตัวเล็กตัวหนึ่งอะ แต่อร่อยมากอะ นึกว่าสั่งแบบไม่กิน ไม่ใส่ปลาร้ามันจะไม่อร่อยนะ แต่อันเนี้ยอร่อย อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวนะคะ พี่ลี่เป็นคนไม่กินถั่วฝักยาวนะคะ ไม่ชอบกิน กินแล้วมันจะรู้สึกแบบ เวลาเคี้ยวไปแล้วมันจะแบบเสียงมันจะกึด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 แล้วทีนี้ขนจะลุกอะ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูว่ากินอันนี้ไป จะขนลุกไหมนะคะ
โอ้โห พอแล้ว
อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ยังมีความแบบ มันโดนตำมาแล้ว มันก็เลยยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าแบบ เจอบางลูกที่แบบขนลุกจริงๆอ่ะ ก็แบบไม่ไหว คำที่สองค่ะ แล้วก็มีน้ำส้ม อันนี้เป็นน้ำส้มสดคั้นนะคะ 100% เลย มีเนื้อส้มแบบ ขอกินปูบ้าง สั่งปูสุกไปอะทำไมเขาให้ปูดิบมา ปูม้า สั่งแบบสุกไปนะทำไมเขาให้แบบดิบมา
โอ้สวยจอกเกาะ มาของ จอกเกาะ เอามา จอกเกาะเอามา จอกเกาะเมฆ มาพี่บอล มาเอาส้มตำ พี่มันแอบกินส้มตำคนเดียว พี่หาอะไร กินมะนาวอยู่
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ปูม้าดิบ แต่ก็คงจะแล้วแต่คนชอบนะ
โอ้ย
ถ้าใครได้ยินเสียง พี่เต้เข้ามาก็คือพี่เต้มันเล่นเกมอยู่นะคะ
แลนตามคน5 บาทยังได้5 บาทอยู่ ซัพพอร์ตแต่ไม่ได้ซับรถจัง
อร่อยมากทุกคน เผ็ดมาก
เยอะเยอะ
มีผักบุ้งด้วย
โอ้ยสองอันข้างบน เสา โอ้
ไม่ได้กินผักบุ้งแบบผักบุ้งเล็กๆแบบนี้มานานมาก ไม่ชอบกินมะเขือเทศลูกใหญ่ รู้สึกว่ามันไม่อร่อย ชอบกินมะเขือเทศลูกเล็กๆอ่ะ ที่มันสามารถจิ้มพริกเกลือกินได้อะแบบนั้นอร่อย
ตายตายตายมาไกโล
ปูมะ
มาแล้ว คิมเมอร์แล้วเก็บเด้อเก็บเก็บ เก็บ
เผ็ดมากๆแต่ก็อร่อยมากๆด้วย ไม่คิดว่าแบบตำแบบพวกนี้ถ้าไม่ใส่ปลาร้ามันจะไม่อร่อย แต่อันเนี้ยอร่อยไม่ใส่ปลาร้านะคะเนี่ย
บอลแม่งไม่น่าอัพหรอกน้อง
เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือกระจกนะคะ มันเป็นตู้เสื้อผ้าครับ พี่ลี่มานั่งถ่ายในห้องนอนนะคะ เพราะว่า ตรงห้องนั่งเล่นพี่เต้มันเสียงดัง แต่ก็ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่ามันก็สะท้อนเข้ามา เพราะมันเป็นกระจกหมดเลย เก็บเสียงไม่ได้ มะนาวนะคะทุกคน จะลองกินมะนาว ปูม้า อยากไปย้อมผมมากเลยอะแต่ ตอนนี้ต้องพักผมนะคะ เพราะว่าผมเสีย ผมแตกปลายผมแห้งอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่อาบน้ำอุ่นทุกวันเลย <laughs> สระผมกับน้ำอุ่นทุกวันอะ
ไม่
ไม่ควรที่จะล้างหน้ากับซับน้ำอุ่นนะคะ ถ้าล้างก็ล้างได้แต่แบบล้างเสร็จก็จะต้องมาล้างกับน้ำปกติ น้ำเย็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ารูขุมขนมันจะเปิดตอนล้างน้ำอุ่นอะ
นี่มาตรงนี้เนี่ยแอบมาตรงนี้ก็ได้แอบมาตรงนี้ นี่เดินมาตรงนี้เนี่ย เออเดี๋ยว ไปเลย เฮ้ย ไม่กระโดด แล้วก็มาอย่างนี้ ลองติดบั๊กตรงนี้นะ มาอย่างนี้เนี่ย ลง
ก้ามปูไม่กินกินไม่ได้กัดไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะมีสั่งมากินบ่อยๆแน่ๆเลยเมนูนี้ เพราะว่ามันแซ่บมาก
เขาก็มีไม่ดังกันอยู่เดี๋ยว พี่ดาว
เหมือนเต่าเลยอะกินผักบุ้ง
ลงไปข้างล่างลงตรงเลยเดินตรงเลย ใครสูญชีวิตแล้ว สูญชีวิต
มี inbox ใน IG พี่ลี่มาถามถึงว่าพี่ ลี่เลิกกับแฟนเก่าทำไม แล้วก็รู้จักกับแฟนเก่าได้ยังไงมาคบกับพี่เต้ได้ยังไงอะไรอย่างงี้จริงๆก็ไม่ค่อยอยากเล่าหรอกเพราะว่า พี่ลี่เลิกกันมานานมากแล้ว แล้วก็แบบจำไม่ค่อยได้แล้วแหละมีคนถามมาว่าขอให้เล่าตอนที่คบกับแฟนเก่าแล้วก็ตอนที่คบกับพี่เต้ให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่มี damage ตั้งนาน
จะมาถามทุกคนว่าอยากฟังกันไหม ถ้าเกิดว่ามีคนอยากฟังเยอะก็เดี๋ยวพี่ลี่จะเล่าแต่ถ้าไม่มีคนสนใจอยากฟังก็พี่จะไม่ได้ทำนะคะ
น่าเจอวอยฟรีใช่ไหม
คนลุกแน่ๆเลยคำนี้ หมดค่ะทุกคนทุกครั้งพี่ลี่กินอะไรจะไม่ค่อยกินหมดแต่รอบนี้หมด
บอกแล้วว่ามันไหนได้
ครั้งแรกที่กินหมด เหลือแค่มะเขือเทศกับพริกของพี่เต้ก็มีนะคะสั่งแยก ของพี่เต้อยู่ข้างนอกพี่เต้สั่ง ตำไทย กุ้งเอ้ยตำทะเลไม่ใส่ปลาร้า คำสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวไปล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ ไปล้างมือมาแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแค่นี้นะคะก็ใครอยากให้กินอะไรแซ่บๆอีกนะคะก็เม้นได้นะคะขอกินข้าวส้มแบบเผ็ดมากเลย
มันแก้เราหรือเปล่าวะแม่งเอ้ย แม่งไม่ไปตีอะไรตัวนั้น
มีเนื้อส้มด้วยนะ อร่อยมาก ไปกินย่างเนยแล้วเขาเดินมาขายอ่ะ5 ขวด100มั้ง ซื้อมาอร่อย เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะซื้อเองโอเคค่ะก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DiaLY ด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะไปแล้ว